มาถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะพี่หมวยอยู่ที่ Air Diamond ค่ะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่นะคะจะมีเครื่องบินลำใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะและมีร้านอาหารนะคะ ให้เรานะคะได้รับประทานอาหารด้วยนะ แต่ที่นี่นะคะก็จะมีบ้านกลับหัวแบบนี้นะ ให้ทุกคนมาถ่ายรูปเล่นด้วยนะคะ โรงแรม Air Diamond นะคะ ทุกคนค่ะมีหลายสาขาด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอปายนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ หรือชลบุรีก็มีนะคะ แต่วันนี้เรามาที่สาขาแม่แตงนะคะ ทุกคนค่ะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ห้องพักสะอาดเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนขาแบบนี้เลยนะคะ ไปไหนก็ง่ายค่ะ ทุกคนค่ะจะเข้าเมืองก็ 30 โล จะไปเชียงดาวก็ 30 โลนะคะ อยู่ระหว่างกึ่งกลางค่ะนะคะ จะไปชมชาก็ได้นะคะ ห้องพักที่นี่นะคะ ใช้ผ้าไมโครเทคลายริ้วค่ะนะคะ แบรนด์ cottondream นะคะ ทุกคนค่ะแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของคนไทยนะ ผลิตในประเทศไทยค่ะ ทุกคนค่ะยังไงนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ผ้าปูที่นอนนะคะ ต้องแบรนด์ cottondream ค่ะ ถ้าห้องพักสวยๆต้องแอร์ไดมอนด์อำเภอแม่แตงค่ะ